นี่โอ้ยดูสิครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่แล้วนะครับนี่วันนี้ได้นี่มาครับผม นี่เป็นตัวอ่อนจักจั่นนะครับของเด็ดเลย อันนี้ไปหาเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเอาไปให้พ่อทำเป็นอาหารนะครับจะเป็นอะไรไปดูกันครับ พอสับอะไรอยู่ไม่รู้ครับทำอะไรอ่ะ สับอะไร ทำฟากเหรอ อ๋อจะเอาใส่นี่เหรอพ่ออันนี้มันเริ่มพังแล้วนะครับวันนี้ของเด็ด
ยังน่ะ นี่ถั่ว
ไปถั่วไม่ใช่
โอ้ย
ใหญ่
โอ้ไปเจอนี้เนี่ย
ไปหากับน้องเมื่อคืน
ช่วงในฝนตกออกเต้เนาะโอ้มัวขนาดนี้นี่นี่นี่เขาว่าโง่มันนะเนี่ยเนี่ยนี่
ไหน
เนี่ยเนี่ยโง่มันเนี่ย
อ๋อที่ยังไม่บานนี่เหรอ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้นี่มันก็ใกล้บานแล้วพ่อดูดิ
ใกล้แล้วเนี่ย
ไม่ใกล้บานหรอกเขาเรียกลอกคราบ
นะครับ
ในคลิปที่ไปหามันจะมีที่แบบมันปีกมันยาวแล้วอ่ะมีอยู่
พาไปถองสีเขียวเนอะ
อ่าอันนั้นหาง่ายแต่ไอตัวตัวนี้หายาก
หาง่ายหาง่ายนะ เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้หายาก
สีน้ำตาลนะฮะชอบยากนะ
น้ำตาลเราทำอะไรดีพ่อ
เทดูก่อนเทดูก่อน
ไปเทดูกันเนาะ
โอ้ โหสุดยอด
หนึ่งปีก็มีแค่ช่วงมันมีแค่ช่วงนี้แหละเนาะ
นี่กะช่วง
อีกหน่อยก็หมดแล้ว
ช่วงเนี้ยถ้าฝนตกหลายหานะมันจะเริ่มออกละออกได้ประมาณสามสี่เติมหมดแล้วเนอะ
ผมเห็นเขาขายในเฟซอยู่โลสี่ร้อยห้าสิบ
เนี่ย โอ้โหแพงก่อนเนอะ
ก็แพงหายากเหมือนกันครับ
ลูกน้ำดินออกมาดูนี่
ใช่อ่ะทำเมนูอะไรดีพ่อ
บริษัทสองเมนูนะเนี่ยนะ
สองเมนูเหรอ
เออสองเมนูตำน้ำพริกเมนู
อ่า
แล้วก็ทอดกรอบเมนู นี่ถ้าตำน้ำพริกเนี่ยเอานี่เนอะตัวอ่อนนี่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 
อ๋อ อ๋อเอาตัวอย่างนี้ทำน้ำพริก
เนี่ยเนี่ยทำน้ำพริกเนี่ยทอดกรอบเออดีจะแข็งแข็งหน่อยนะ
อืม เมื่อคืนนะพ่อหามาแล้วก็ทำกินเหมือนกัน
อ่าได้กินแล้วหรอ
ทอดกรอบ
<laughs> บ่ได้บ่ได้
<laughs> หามาสดๆทอดกรอบเลย
เออ ลำกะ
อ๋อแต่อันนี้พ่อจะทำพริกด้วย
เออทำน้ำพริก
ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นนะครับตอนไปหาเป็นยังไงแล้วก็เอามาทอดกรอบกินยังไงก็ไปติดตามได้ที่ช่องแสนสุขนะ
นี่อันนี้เป็นน้ำน้ำพริกนั่นเลย
อันนี้ทำน้ำพริกครับผม
พริก เหมาะเหมาะ
อันนี้เอาทอดกรอบ
ทอดกรอบ
ได้สองเมนูแล้วครับ
สองเมนู
เอาพ่อก่อนลงมือแนะนำคุณผู้ชมหน่อยครับมีอะไรบ้างครับผม
ครับผมเครื่องมันนะครับพริกนะครับหอมแดงนะครับหอมขาวตัวหอมผักป้อมนะครับน้ำมันแล้วก็เกลือชูรสนะครับเนี่ย
แค่นี้เนาะ
ครับผมเนี่ย
สองเมนูครับเริ่มจากอะไรพ่อ
จากหอมนะที่ไปมกนั้นนะ
หอมแดงเนาะ
หอมแดงครับหอมขาวแล้วก็พริกอ่ะสามอย่างเนี่ยไปมกอ่ะ
โอเค เครื่องก็ไม่เยอะเนาะง่าย
อืมไม่เยอะ ขออร่อยด้วยนี่นะ
ๆอร่อยอร่อย
อร่อยนะ
ยังไม่ได้ชิมเลยชิมกัน
<laughs> ไปมกอ่ะ
<laughs> ไปหมกไฟ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ไหมอีกอ่ะอีกอ่ะ โอ้ย มกตัวกันหมดอ่ะ
ทำแบบง่ายๆคุณผู้ชม
ง่าย
เอาไป หมกในขี้เถ้าในถ่านเงี้ยนะครับ
อืมเอาแต่เกี้ยอยู่รู้
ทำอย่างนี้มันจะหอมนะพ่อเนาะ
มันหอมนะเท้ามกนะ
มันจะหอมกลิ่นกลิ่นที่เราหมกไฟอ่ะ
แม่นน้ำพริกใหญ่นะนะหนึ่งปีมันหนึ่งข้างนะทำให้มีอะไรกินเนี่ยมันมาออกกุตี้นะ
อืม ใช่ก็ขี่รถไปหาก็ยี่สิบโลพ่อ
แม่นกะใน
ไปกลับสี่สิบโลเลย
ในขนาดพออยู่นี่มันบอกนี่
เดี๋ยวได้ที่มาเจอกันครับคุณผู้ชมผ่านไปห้านาทีครับผมโอ้
โอ้โอ้ไรไรไรสุด
กลิ่นพริก โอ้ยโอ้ยเอ้า
โอ้ยนี่ลงไปขึ้นแล้ว
ยังไม่ได้มั้งพ่อ กลิ่นพริกมันหอมครับถ้าไปหมกไฟอย่างเงี้ยหอมมากคุณผู้ชม
โอ้พริกในหอมเลย
หอมๆเลย
หอมนะนี่นะพริกเนี่ย
นี่พริกครับ
โอ้พอแล้วนะสิฮะ
เออพ่อไหน รีวิวครีมหน่อยพ่อทำยังไงนะ
นี่ ไปยากอย่างฮะน่ะผ่าลงไปก็เอาไปคำให้กะ
อืม
นี่สมัยโบราณมันจะเอะ
เป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเนี่ยเอาไม้มาขัดไว้อย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ปลายมันจะอ้าอย่างงี้เอาไปคีบเนี่ยกดโอ้ง่ายจริงคุณผู้ชมง่ายๆเลยปล่อยก็นี่
ว่า
โอ้ภูมิปัญญาโบราณ
อืม นี่
เรียบร้อยครับผม
เอาแล้วครับเรียบร้อยละเอากระทะลงเตาแล้วครับผม
อืม
ต้มใหญ่ก่อนนะครับน้ำตามลงไปแล้วครับ ใส่ใยลงไปแล้วครับ นี่ครับส่วนรสนะครับผม
ปรุงรสแล้วพ่อ
ปรุงรสไว้
ชูรสครับ
เกลือนะครับ
เกลือนิดหน่อยนานไหมพ่อ
ต้มจนเปื่อยหน่อยครับ
เปื่อยหน่อยเนาะ
เปื่อยหน่อยมัน
จนน้ำใกล้แห้งเนาะ
อ่าครับ
ระหว่างต้มใยนะครับเราก็จะแกะกระเทียม
กระเทียมหมก
หอมแดงกระเทียมแกะมาก็ได้อย่างนี้อันนี้เป็นหอมแดง
น้ำเหลือง
นี่ถ้าหมกไฟแล้วข้างในมันจะใสเลยนะ
อืมเนาะนี่นะ
มันสุกไงหอมด้วย
ทางหมกมันหอมมันมันหวานไว้เลย
ครับ
ทางหมกอีกหวานนั่นนี่
ครับแล้วก็เอาที่ไม่ไหม้ออกเนาะ
นั่นกะ
เป่าขี้เถ้าออกแค่นี้ครับง่ายๆเลย
ง่ายพริกเลยนะ
เดี๋ยวช่วยกันนะครับที่เหลือก็แกะให้หมดนะครับน้ำเกือบแห้งแล้ว
ได้ละได้ละเนี่ย
เดี๋ยวเนาะ
ได้ละครับเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวทำน้ำพริกกันครับผม
นี่ครับ เอาเลยครับ ตำเลยครับนี่
ตำน้ำพริกครับ ใส่รวมกันเลยครับผม
นี่กระเทียมสดนะกระเทียมสดใส่ลงไปโขลกนะครับ นี่ครับโขลกประมาณนี้นะครับ
นำแมงใยของเรา ใส่ลงไปครับผม
โอ้ อร่อยอร่อยอร่อย
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใส่เกลือสักหน่อย
ปรุงรสอีกหน่อยนะครับ
หน่อยหน่อยเดียวหน่อยเดียว
เกลือ
ชูรสนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปก็นี่ครับต้นหอมผักป้อมนะครับ
ไม่เอานิ้วนะพ่อนะ
อืมไม่เป็นยังไม่เป็นยัง
เป็นไง
อะไรเนี่ย เหมาะเหมาะเหมาะ
สีสันมาเลย
โอ้สุดยอดแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
อืม
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยครับ
นี่ครับกระทะลงเตาทำแล้วครับผมน้ำมันตามลงไปนะครับ
เฮ้ยใส่น้ำมันเยอะอย่างนี้เลยพ่อ
ฮะ
ใส่น้ำมันเยอะอย่างนี้เลย
โอ้โอ้ยทอดหนังป้องหน่อย
อ๋อเออ
อืม
หนังปองกินกับน้ำพริก
ทอดหนังป้องครับน่ะน้ำพริกน่ะ
เข้ากันเข้ากัน
มันเข้ากันนะ
โอเค วันนี้จะได้ดูการทอดหนังปองด้วยนะครับ
นี่ครับ
ใส่หนังปองลงไป เนี่ยหลังจากนี้เราจะเรียกหนังพองนะ เมื่อกี้ตอนแข็งๆนี่เรียกหนังหนังหมักอยู่
มัก
นี่โอ้ยดูสิครับคุณผู้ชม จากชิ้นหนังแข็งๆนะเริ่มพองแล้วครับ พองสวยมากไม่ทันได้ถ่ายแป๊บเดียวเองผมต้องเอาฝาหม้อมาบังแดดเนี่ย <laughs> มันมาเห็นไม่ชัดครับนี่เห็นชัดเลย พองสวยงามเลยครับคุณผู้ชม อันนี้มีขายไหมพ่อ
มีมีขาย
<laughs> สน
มีขายนะครับนี่ประจำนะครับ
สน สนใจสั่งได้เลยครับผมมีขายนะครับอันนี้แม่ทำเองนะครับผม
กับข้าวเหนียวเทียนกับอ่าจิ้นชมกับอะไรเสียงนะครับนี่ อะไรล่ะครับผม
นี่เรียบร้อยครับผมทอดไปสีเปลี่ยนก็ได้แล้วนะครับ อืม สวยงามครับ
ต่อไปทอดใหญ่นะครับนี่
มาก่อนเนาะ
มาเกลือหน่อยมาเกลือหน่อย
เกลือครับผมตามด้วยชูรสนิดหน่อย
นี่
แค่นี้ครับเนาะ
อืมนี่ค่ะ
จะไปคั่วเนาะคั่วให้กรอบ
โค
คั่วก็จะใช้น้ำมัน นิดหน่อยนะครับไม่เยอะ
มันนิดหน่อย ได้ละ
ไป
กระทะลงเตาแล้วครับ
รอบที่สามแล้วครับผม
ที่สามที่สามได้แล้วครับผมเฉาลงไปแล้วครับ
จะหอมเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยนะไม่เหมือนใครนะ
นี่ จะเยี่ยงได้นะมันไปย่างไปก่อนไหม ประมาณนี้นะครับไล่แล้วครับผมโอ้สุดยอดเลยไล่ละไล่ละครับ
ได้แล้วเนาะได้แล้วอืม
นี่นี่นี่กรอบแล้วครับนี่กรอบนอกนุ่มในนะนี่เอาละครับ
โอ้ย
เอา
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมพอจะทำการชิมแล้วครับ
โอ้น้ำพริก
เอาไหนก่อนน้ำพริกเนี่ยเนาะ
เอานี่ก่อนน้ำพริกก่อนกันนี่
น้ำพริกแมงใหญ่
โอ้ น้ำพริกมันใหญ่นะครับนี่ครับ
อืม ยังไงบ้างครับ
อีกะมั่วขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกะอีกะมั่วขนาด
อืม
สุดยอดละ
นี่นี่เอาทอดด้วยทอดด้วย
อืม
นี่
ทอดนะครับเลย
โอ้ยอย่างนี้เลยครับ
โอ้นี่
อืม
มันทอดกันเหมาะ เหมาะขนาดนี้มากครับคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับครับวันนี้นะครับ น้ำพริกใหญ่นะครับแล้วก็ใหญ่โค่นะครับ
แล้วนี่มีหนังปองด้วยครับ
อืมหนังปวงนะครับอืมนี่ครับ
สวยๆเลย
นี่นะครับ กับหนังปวงนะครับ
เสียงกรอบๆเลย
หลายอย่างเหมาะมาพิเศษนะ
ไอ้มะเขือพวง
อืมอันนี้อันนี้พวกอันนี้เป็นหอมนั่นเนอะ
อืม
อืม อืมอืม
นี่หนอ โอ้ยมีหน่อนี่นึกถึงน้ำปูอะเพาะ
อืมอืมเนาะอืม น้ำปูอืมใกล้ได้ถึงแล้วเนอะ
ครับ อืม
อืม อืม
ปะกูด
ผักกูด
กูดนี่กินดิบเลยเหรอ
รีบ
อืมกรอบๆเลยครับ
เหมาะ
อืม อันนี้เป็นไงพ่อยังไม่บอกรสชาติเลย
อืม รสชาติน้ำพริกเนี่ยมันมัน
ครับ มันเนาะ
มันแล้วก็มันมีกลิ่นใหญ่ของมันก่อนเลยแล้วมันหอมเครื่องที่เขามกมาหอมกระเทียมหอมเหลียงอ่ะอันนี้อันนี้มันอันนี้มันกรอบนอกนุ่มในนะเนี่ย
อืม
ที่ว่านอกกรอบในนุ่มนะ
ครับ
อืมอืมอร่อยมาก อืมชุดยอดนะครับ
เผ็ดมากไหมพ่อ
อืมใช่ไหมเดี๋ยว
เผ็ดนิดหน่อยนะนี่
บอกจับอ่ะ อืม
อืม อืม อืม มันจะมีกลิ่นกระเทียมอ่ะ
อืมนั่น
แล้วก็แบบมันกลิ่นพริกกลิ่นหอมที่เราหมกไฟหอมอืมอร่อยครับ
เนี่ย
อืม อืม
ชิมหนักที่โคน่ะ
เมื่อคืนกินแล้ว อร่อย เฮ้ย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  อืม มันไม่ค่อยเผ็ดนะพ่อเนาะ
อืมแค่นั้นเดี๋ยว
กินได้อยู่
มันก็จับอะ
อืม อือหือ มัน กรอบนอกข้างในมัน
น้ำพริกใหญ่มันหม้อกันเนาะ
พริกใหญ่ อืม ปี
กะปิ
อืม ถ้าเราใส่ ไอ้ กระเทียมสดแล้วมันจะมีกลิ่นออกมาอีกอย่าง
อืมไม่กินกระเทียมหน่อย
ครับ
นี่ครับ
เข้าไหมครับปี เข้ากันไหม
เข้ากัน
อืมอืมตัวนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืม
อืม อืม ปีนี้ฝาดหน่อย
อืมเนี่ยเนี่ยผ่านแล้วหน่อย
ปีที่พ่อเอาไปบ้านตอนนั้นไม่ฝาดแล้วนะเอาที่ไหน
พันมาไปหลายขึ้นนะเนี่ยชั่วๆละอันผ่านละ
อ๋อ ต้องเอาไว้เหรอพ่อ
อืม ไม่หลายขึ้นก็ขึ้นสองขึ้นเป็นยังดีนะ เนี่ยบอกว่าอันอันใหม่มันอ่ะ
อืม หนังปอง มาครับนี่ อืม กรอบมาก นี่อร่อยดีนะ
นะ อืม
ปกติผมไม่ชอบนะ
อืมผมชอบรีบอ่ะ
ผมชอบกินที่ต้ม มันดีก็อร่อยดี
น้ำส้มก็อร่อย อืม
อืมกินแต่ว่าไงทอดนะ
นะ อืม อืมผมชอบกับเหมาะ
พึ่งเขียว
ช่วงนี้นี่นักหน่อยอ่ะ
ครับ ถ้าหน้าฝนมีไหมพ่อ
ถ้าฝนตกจะได้ก็มีละ
อืม ฝนตกแดดออกไงเนาะเยอะ
อืม เนี่ย มันเข้ากันหนังป้องนะ กับน้ำพริกอ่องก็แล้วเพราะ
อืม หนอ หนอ
อ่ะ
หนอนี่นึกถึง <laughs> น้ำปูอย่างเดียว
น้ำปู
มันเข้ากับน้ำปูมากหน่อยนะ
ถ้ากินน้ำพริกน้ำปูมันไม่หนอเนี่ยมันได้ละ
ครับ อืม
ก็เริ่มเนี่ยน้ำเริ่มมีแล้วนะ
ครับ
อ่ะผักกำหลายอย่างเนาะ
อืม
น้ำพริกใหญ่กับน้ำพริก น้ำพริกดวงอ่ะน้ำพริกดวงก็สุดยอดอืม
น้ำพริกด้วง อืม
มีตัวของเน็ตมันมาเหมือนมันมัน มันกินมันมาเหมือนกัน
ครับ
ในกินแย่ก็จะมีเป็นกินแย่คนนี้มัน
อืม น้ำพริกแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
อืมเหมือนกัน เครื่องปรุงเหมือนกันก็กินมันเหมือนกัน
ครับ กุด
อืม
เอางี้เลยเนาะ กระจุกเลยนี่เอา
อ่านี่ครับจะถ่าย
มา อือหือ
อืม
มาสิบตัวอือ
เอาหน่อย
มาลองครึ่งเนาะ
อืม
อืม อืม
อืม เนาะ
สะใจ น้ำพริกอร่อยมากครับอันนี้ก็อร่อย
อร่อย
กินกับผักเยอะๆเนาะสุดยอด
มา
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> ปิดท้ายปิดท้ายจะจบคลิปแล้ว ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับน้ำพริกเมียงใหญ่นี่ทอดเมียงใหญ่นะครับออกโคโค่นะครับโคเมียงใหญ่
หอม คั่วแมงใหญ่